ในศตวรรษที่ เก้า ถ้าคุณเป็นพ่อค้าจากจีน อินเดีย หรืออาหรับ คุณต้องรู้จักศรีวิชัย จักรวรรดิทางทะเลที่คุมช่องแคบมะละกา แต่ในศตวรรษที่ สิบเก้า มันกลับหายไปจากแผนที่โลก ศรีวิชัยไม่ใช่แค่อาณาจักรเล็กๆบนเกาะสุมาตรา แต่มันคือฮับใหญ่ของการค้าในภูมิภาคนี้ เชื่อมโยงโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกโดยไม่ต้องมี Google Map ไม่ใช่แค่การค้าเท่านั้น ศรีวิชัยยังเป็นศูนย์กลางของพุทธมหายาน ที่พระจากอินเดียต้องมาแวะที่นี่ก่อนจะไปจีนและญี่ปุ่น แต่แล้วศตวรรษที่ สิบสาม อาณาจักรนี้ก็หายไปอย่างเงียบๆ ไม่มีใครรู้จักมันอีกเลย จนกระทั่งนักวิชาการฝรั่งเศส ยอสเซเดส มาพบกับหลักฐานจากศิลาจารึกในอินโดนีเซียที่เชื่อมโยงกับนครศรีธรรมราช วันนี้ที่เรายังเห็นเจดีย์ทรงศรีวิชัย ศิลปะแบบศรีวิชัยในวัดทางภาคใต้ของไทย หรือแม้แต่ความเชื่อเรื่องพระธาตุที่เชื่อมลังกาไทยชวา นั่นแหละคือสิ่งที่ศรีวิชัยทิ้งไว้ให้เรา ศรีวิชัยไม่ได้หายไปไหน เราแค่ลืมว่าต้องมองทะเลให้เป็นประวัติศาสตร์ด้วย